แมทธิวเปิดอกดราม่าใช้คำพูดรุนแรงไล่น้ำรพีภัทรลงเวทีบอกอย่าไปโลกสวยมาก กลายเป็นดราม่าขึ้นมาอีกหนึ่งแมตช์แล้วสำหรับรายการ 10 Fight 10 เมื่อแฟนๆ ได้เห็นแมทธิว ดีน โค้ชของทีมสีขาว ใช้คำพูดรุนแรงไล่น้ำรพีภัทรลงจากเวทีในช่วงเบรกของคู่ชก เต้ นันทสาย และบอล อัศนัย จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลว่าพฤติการดังกล่าวเกินกว่าเหตุหรือไม่ ล่าสุด แมทธิว ดีนได้มีโอกาสออกมาเปิดใจเคลียร์ถึงกระแสดราม่าต่างๆ พร้อมภรรยาสาวลิเดีย สรันรัตน์เลยเผยว่าคำพูดที่ใช้คือคำพูดปกติมาก ไม่ได้ดูแรงเกินไปสำหรับการพูดคุยของผู้ชาย วอนอย่าไปโลกสวยมากอีกอย่าง ตนก็สนิทกับน้ำรพีภัทรอยู่แล้ว และเชื่อว่าอีกฝ่ายก็คงไม่คิดอะไรด้วย ทั้งนี้ยังชี้แจงต่อว่าตนเป็นโค้ชจึงอยากให้นักมวยมีสมาธิบนเวที ไม่วอกแวก แก้เกมและทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดก็เท่านั้น ถามถึงดราม่าที่เกิดขึ้นบนเวที ได้เห็นแล้วใช่ไหม แมทธิวก็เห็นบางคนที่ดราม่า บางคนก็อาจจะได้ยินคำพูดหรือเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวที แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลก เป็นเรื่องที่มันดราม่า แต่สำหรับผมและทุกๆคนที่ผมรู้จักกับตัวคุณน้ำเองก็ไม่มีอะไรเลย มันเป็นเรื่องของคุณลูกผู้ชายอย่างเรา เลยคือการชกมวยก็เป็นกีฬาของลูกผู้ชายอยู่แล้ว กว่าจะถึงจุดบนเวที เราผ่านกันมาเยอะ เต้เป็นคนที่ขยันซ้อมมาก 1 ปีที่ผ่านมาค่ายเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของเขา ทุ่มเทสุดๆ และมันก็จะไปจบที่สังเวียนบนเวที